เอ้ ชุติมา ร่ำไห้สู้ชีวิต ลั่นจะไม่เปย์ใครอีกแล้ว หลังเจอมรสุมเป็นกระแสกับชีวิตรักครั้งล่าสุดของเอ้ ชุติมา เปิดใจชีวิตจากนี้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ร่ำไห้จะรักตัวเองให้มากขึ้น ไม่เปย์ให้ใครแล้ว เผยยังไม่พร้อมมีรักครั้งใหม่ เพราะรู้สึกกลัว และขยายเรื่องนี้ในรายการของพี่วูดดี้ เป็นอย่างไรบ้างชีวิตตอนนี้ เอ้ ชุติมาบอกว่า ตอนนี้โอเคแล้ว แต่ในวันที่ออกคอนเสิร์ต เชื่อไหมว่าพี่รู้สึกแย่กับชีวิตมากๆ เพราะว่าข่าวเพิ่งออก ในขณะที่เราต้องขึ้นคอนเสิร์ตอีกสองวัน ทางพี่ช็อตและศิลปินทุกๆคนมากอดพี่และบอกว่า The show must go on เอ๊ะต้องลบทุกอย่างในสมองแล้วโกกับงาน ถ้าพี่รวนคนหนึ่งมันคือความล้มเหลวของพวกเราเลยนะ อาชีพเราถูกไหม พี่ร้องไห้หลังเวที เอาให้จบ ร้องเสร็จทำงานได้แล้ว การใช้เงินที่ผิดพลาดในอดีต เอบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ไว้ใจใครแล้ว ก็คือจะไม่เอาเงินไว้ที่ใคร เงินทุกอย่างจะเป็นชื่อเอหมด หลังจากนี้ก็คือรักตัวเอง ดังนั้นใครที่จะเข้ามาหาเอ เอจะไม่เปย์ไม่อะไรแล้ว จะให้เขารักเอที่เป็นเอ เพราะที่ผ่านมารู้สึกว่าหลายๆคน คนที่ทำให้ชอกช้ำ เขารักเอเพราะเงิน ต่อไปนี้เอจะรักตัวเองให้มากขึ้น ไม่อยากเชื่อใจใครแล้ว ตอนนี้ผู้ชายมาจีบก็ไม่กล้าคุย ตอนนี้คือกลัว ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะไม่ดี แต่เรากลัวเอง